บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ลั่นเสียงแข็งแกมบ่นบ่นไม่คิดวางตัวบุคคลไว้ล่วงหน้าหรือล็อกสเปคสมาชิกสปช.สองร้อยห้าสิบคนตามที่เป็นข่าวหรือที่นักข่าวเขียนวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันไป หากแต่ย้ำนักย้ำหนาว่าการสรรหาสมาชิกสปช.ต้องยึดหลักเหมาะสมโปร่งใสเป็นธรรม และที่พูดย้ำไม่ได้ขำแต่เป็นความตั้งใจจริง
สื่อเข้าใจกันทันทีวันนี้เลิกได้แล้วล็อกสเปคสเปคสเปคอะไรมีสเปคตรงไหนสเปคไอ้บูรพาพยัคฆ์เทอะไรนะ อะไรนะใครไอ้เล็กเป็นคนพูดใช่ไหม ไม่เคยมีหรอกไอ้บูรพาพยัคฆ์ไอ้อะไรนะ อะไรนะ วงเทวันเทวันไม่มี นะบูรพาพยัคฆ์เขาอยู่ตะวันออกนู่นเขาอยู่บูรพาก็ใครโตตรงไหนก็โตตรงนั้นเดี๋ยววันหน้าพอพวกเมืองกาญขึ้นพลเก้าขึ้นอันนี้ทีมอะไรกัน ลาดลาดยาตั้งไปเรื่อยมโนไปเรื่อยไอ้นี่มโนตลอด เขียนหนังสือรวยไปหลายเล่มแล้วเนี่ย นะ เพราะนั้นเขียนให้มันเป็นมีข้อเท็จจริงหน่อยมีข้อเท็จจริงอย่าอย่ามโนอย่ามโน ถ้างั้นไปเขียนนิยาย นะ ผมไม่ได้ว่าอะไรท่านอ่ะนี่ยังว่าเลยว่าแล้วเหรอ มาทุกเล่มอ่ะนะอย่าติอย่างเดียวชมบ้างดิชมบ้างไอ้ดีๆไม่เห็นเคยชมสักคันเลย เออไอ้ติติอยู่ได้พอถามว่าทำไมไม่ชมบ้างอ๋อดีอยู่แล้วก็เลยไม่ต้องชมกัน แต่ไอ้ติติแล้วติติแล้วติเรื่องเดิมอ่ะติอยู่นั่นแหละติมาจนแต่ผมจะเกษียณอยู่แล้วเนี่ยสี่ปีเนี่ยย้อนไปผบ.ทบเก่าอีกหลายคนโอ้ไม่เลิกสักทีไป นะพอได้แล้วนะปฏิรูปปฏิรูปสมัครหรือยัง ไอ้เล็กนี่สมัครหรือยัง ไม่สมัครก็ต้องไปรูปตัวเองที่มีร้อยคนเนี่ย ร้อยเกินแสดงไม่ต้องไปรูปตัวเองใช่ไหมเนี่ย ท่านมีฐานะดอนของท่านอยู่แล้วท่านมีจรรยาบรรณนะผมไม่ตำหนิเลยนะเนี่ย ชื่นชมตลอด ผมไม่ใช่คู่ปรับท่านอยู่แล้ว
เอาเป็นว่าเดินมาถึงรถแมประยะที่สองเจ้าตัวก็ไม่ยอมรับตรงๆค่ะว่าอะไรอะไรก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งตัวเองก็นับไม่หวาดไม่ไหวว่าต้องทำหน้าที่ไหนบ้าง แต่ก็ชัดๆค่ะว่าสั่งไปแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย เรื่อง วันนี้คงต้องรอผลว่าอะไรทำได้หรือไม่ได้ เพราะปัญหามีไว้ให้แก้ไข พูดจบรอคำถามจากคนฟังไงกลับไม่มีใครสงสัยเลย
มีใครสงสัยอะไรไหมครับ ไม่ถามว่ามีปัญหาไหม เพราะว่าเดี๋ยวก็ไอ้เล็กก็ไปเขียนอีก ถามแบบนี้แสดงว่าแล้วใครจะกล้าถามอ้าว ก็ผมถามว่ามีปัญหาไหมหรือถามว่าสงสัยไหมอะไรอย่างนี้ก็ว่ามานะฮะ ถ้าไม่มีปัญหานี่แสดงว่าผมพูดดีไงเออพูดเข้าใจเหรอ ไม่ใช่ว่าเออเขาไม่ถามว่าเขากลัวผมเขาจะกลัวผมทำไมผมก็กลัวเขามากกว่า ใช่ไหมผู้มี คุณวุฒิวัยวุฒิทั้งสิ้นนั่นแหละ มีไหมครับท่านคณะกรรมการท่านประธานมีไหมครับ คสชมีไหมครับคสชไม่มีนะครับท่านประธานนิติบัญญัติมีไหมครับ ท่านท่านรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีตอนนี้ก็อย่ากังวลนะผมก็มีช่องทางนะครับประสานกันอยู่แล้วหลายๆอย่างก็ตรงกันอยู่แล้วก็เดินหน้าต่อไปได้ขอให้ไว้ใจนะขอให้ไว้ใจไม่ใช่แก๊งบูรพาพยัคฆ์ไม่มีนะ ผมก็เกิดที่ร้อยยี่สิบเอ็ดโตที่นั่นแล้วก็ไปบูรพามาหน่อย ไปอยู่สองปีสามปีเท่านั้นเองที่ไหนเหมือนกันในกองทัพบกเหมือนกันทั้งสิ้นเผอิญมันอยู่ที่นั่นมาก็เท่านั้นเองแล้วเผอิญผมกับพี่เขาสองสามคนนี่ก็ตามกันมาอีก ไอ้เล็กก็มโนไปบ้าง ไอ้ นี่เรื่อง พูดตรงนี้ดีไม่มีใครเถียงผมได้หรอก ไปฟังเพลง นะ ฟังเพลงแล้วก็ช่วยกันทำตรงนี้ให้ได้ ถ้าทำไม่สำเร็จก็ไม่รู้จะยังไงกันต่อไปแล้วนะถ้าจะตีกันต่อถ้าจะเคลื่อนไหวใต้ดินมาสู้กันหรือจะใช้ทางพระทางเจ้าทำพิธีกันก็มาสู้กัน นะวันนี้ผมเจ็บคอไปหลายคนเขาบอกเขามีคนทำพิธีอีกแล้ว ปวดคอถ้าแก้อย่างนี้ไม่รู้แก้ไงรดน้ำมนต์ตัว หนาวไปหมดแล้วจะเป็นไข้เลย พูดให้มันไม่เครียดเลยนะ ไม่รู้จะเครียดไปทำไมวันนี้ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาก็สบายใจขึ้นคือทุกอย่างเดินไปตามรถแมพนะครับ
เป็นไปตามรถแมพจริงๆค่ะ เย็นวันที่ สี่ กันยายน ครม.ประยุทธ์หนึ่งเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนก่อนรับหน้าที่ และแม้จะดูแปลกตาประหลาดใจกันไปบ้างกับภาพหมู่หน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล ตามธรรมเนียมปฏิบัติ ประวัติศาสตร์การเมืองยุคของบิ๊กตู่ชักภาพหมู่ช่วงค่ำโพล้เพล้จนต้องใช้ไฟฟ้าเสริมแสงธรรมชาติ ทำเอาบางคนหวาดหวั่นแต่บางคนก็การันตีความขลัง เอาเป็นว่าลากกระเป๋าเข้าบ้านลึกลับท้าพิสูจน์ความสามารถอยู่ทนและจะอยู่นานกันแค่ไหนแล้วล่ะค่ะ